ไขข้อสงสัยทำไมเชลซีไร้สปอนเซอร์บนอกเสื้อ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official นะครับผม สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ก็มีการเปิดตัวไปแล้วครับ เสื้อของเชลซีฤดูกาลใหม่นะครับ โอ้โห มาช้าช้าจริงๆนะครับ กว่าจะมาเนี่ย โอ้โห เปิดตัวเนี่ย ดูแล้วน่าจะถ่ายรูปกันไว้นานแล้วนะครับ กัปตันเดฟเนี่ยยังอยู่เลย แต่เพิ่งจะได้ฤกษ์ในการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เห็นกันไปคิดว่าสวยไหมก็คอมเมนต์มาได้นะ ก็เป็นแบบสไตล์คลาสสิกนะ ก่อนอันนี้ก็แบบว่าแนวๆแบบเป็นแนววินเทจไหมมีแบบโทรศัพท์โนเกียมา มีเกม Nintendo คนก็ตีความไปหลายอย่างหลายแบบนะครับผมว่า เอ้ยเชลซีเนี่ยใช้สปอนเซอร์เป็น Nintendo หรือเปล่า หรือใช้อะไรเป็นแบบแนว 90 ไหม แต่เหมือนกับพอออกมาแบบนี้ครับ ก็คือเป็นการแบบทำเสื้อแบบสไตล์แบบย้อนยุคในปี 1997 1998 ผมว่าหลายๆคนอาจจะมีเก็บไว้เหมือนกันนะ เป็นเสื้อแบบ autograph ยุคนั้นครับ ที่มีดิมัตเตโอ เดนิสไวท์เชนฟังโกโซล่าเนี่ยนะฮะเคยอยู่ในชุดนั้นด้วยนะครับ ใครมีอยู่เคยเก็บไว้เคยเห็นในคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าคราวนี้ครับก็เหมือนกับว่าเอามารีเมคทำในฤดูกาลที่จะเตะกันก็เป็นการแบบย้อนยุค 90 นะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ตราโลโก้เนี่ยเป็นสีทองไม่ใช่แอสตันวิลล่านะ ล่าสุดวิลล่าเพิ่งเปลี่ยนโลโก้มานะครับ แล้วก็ถือว่าถึงแม้จะไม่มีสปอนเซอร์คาดอก แต่เสื้อก็สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม โดยชุดที่แข่งใหม่นี้นะครับ ก็ช่วง pre-season เนี่ยแหละ ก็จะทำการแข่งขันกันไปแบบไร้สปอนเซอร์คล้ายๆกับเสื้อแบบอย่างเช่น อินเตอร์มิลานที่ลงเตะแบบไม่มีสปอนเซอร์อะไรแบบนี้ครับ หรือว่าทีมที่เคยไปเตะในบอลยุโรป แล้วก็สปอนเซอร์นั้นห้ามเข้าประเทศเขาต่างๆเนี่ยก็เป็นเสื้อเปล่าๆ ซึ่งเชลซีก็เป็นแบบนั้นไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังหาสปอนเซอร์ไม่ได้นะครับ โดยเชลซีครับจะทำการขายอย่างเป็นทางการ และก็จะเริ่มตั้งแต่ 16 สิงหาคมที่เมกาสโตร์ของสโมสรและก็ช็อปออนไลน์นะครับ จากนั้นมาครับ 23 สิงหาคมเนี่ยจะขายตามร้านค้าทั่วไปนั่นเองครับ แต่ก็ระหว่างฤดูกาลนี้เนี่ยก็จะเตะกันแบบไม่มีแบบสปอนเซอร์กันไปก่อนในช่วงของ pre-season นะครับทีนี้ครับเผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับว่าทำไมเอ้าแล้วทำไมเชลซีเนี่ยถึงไม่มีสปอนเซอร์คาดหน้าอกโอเคแหละบางคนทราบแล้วแต่บางคนก็ไม่ได้ทราบผมก็มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมสาเหตุหลักๆครับนั่นคือทรีนะครับที่อยู่ทางกลางอกเสื้อของเชลซีนะครับที่เป็นบริษัทการสื่อสารโทรคมนาคมนะฮะที่จ่ายปีละ40 ล้านปอนด์เนี่ยนะครับที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะฮะก็คือว่าเขาเนี่ยหมดสัญญากันไปนะครับผมทำให้เชลซีเนี่ยต้องหาผู้สนับสนุนรายใหม่นะครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนรายใหม่ที่ยื่นเข้ามาเนี่ยมีหลากหลายรายมากๆเลยนะครับผมจริงๆเนี่ยมีรายหนึ่งครับก็คือ Stake ครับก็เป็นเว็บไซต์พนันออนไลน์ชื่อดังของอังกฤษนั่นแหละครับซึ่งพร้อมจ่ายเงิน 40 ล้านปอนด์แต่ว่าแฟนๆบอลของทางอังกฤษเองเนี่ยเขาก็แบบรู้สึกไม่โอเคนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเชลซีถึงต้องมาใช้แบบนี้แต่ก่อนไม่เคยเป็นมาก่อนก็เลยโดนแบนกันไปทั้งที่ให้เงินเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่าทางพรีเมียร์ลีกเองเนี่ยกำลังจะออกกฎห้ามใช้บริษัท พนันที่เป็นสปอนเซอร์คาดอก จริงๆครับเชลซีเนี่ยก็มีข่าวคราวกับ Paramount Plus เหมือนกันนะครับก็เป็นบริษัทเครือข่ายสตรีมมิ่งทางทีวีชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางท็อดด์ โบลี่เองเนี่ยก็ไปหามาครับแต่ว่าก็ถูกทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยสั่งระงับเนื่องจากเหตุผลด้านลิขสิทธิ์ ซึ่งยังจะส่งผลกระทบโดยตรงกับทางผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทำให้โดนขวางมาต่างๆนานานะครับก่อนหน้านี้ครับแรกๆเลยเนี่ยมีข่าวคราวกับโคคาโคล่าแต่ก็มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะครับรวมไปถึง Allianz ครับที่เป็นบริษัทประกันชื่อดังของเยอรมนีครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทเหล่านี้ก็หาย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 กันไปแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนัดเปิดสนามเนี่ยในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะมีสปอนเซอร์หรือเปล่านะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร แต่คุณคิดว่าสวยไหมล่ะนะเป็นเสื้อเปล่าๆแบบนี้นะเป็นโลโก้สีทอง แล้วก็ขีบแขนนะครับมีสีขาวเหลืองน้ำเงิน มันเป็นการย้อนยุคเลยนะยุคของวีอาลี่ยุคของเลอเบิร์ฟเดนิสไวท์นีมาเตโอยุคนั้น ผมว่ามันเท่แล้วก็เฟี้ยวดีเหมือนกันนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับการที่เชลซีไม่มีสปอนเซอร์คาดหน้าอกก็คอมเมนต์มาได้นะครับหรือคิดอย่างไรกับการที่เชลซีนั้นพยายามหาสปอนเซอร์มาแล้ว แต่ก็ถูกปฏิเสธโดยแฟนบอลบ้างโดนห้ามจากทางพรีเมียร์ลีกบ้างก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจากการที่ทรีหายไปเนี่ย40 ล้านปอนด์ต่อปีถือว่าเยอะนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยถ้าจะมีสปอนเซอร์ที่มันยอมจ่ายเงินแบบระดับแบบทรีแบบนี้ หรือว่าจากทาง Stake.com ก่อนอันนี้มันก็ถือว่ายากเหมือนกันครับ อย่าง Allianz เนี่ยก็น่าจะทุ่มไม่ถึง หรือจะเป็น Nintendo ที่มีข่าวคราวหรือเปล่า จะเป็น Coca-Cola Allianz หรืออะไรหรือเปล่าก็ต้องมารอดูนะครับ เพราะฉะนั้นครับคุณคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสปอนเซอร์เชลซีที่ไม่มีแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่ก็เป็นการไขข้อสงสัยแล้วกันนะครับว่าทำไมเชลซีถึงไร้สปอนเซอร์คาดหน้าอกครับอย่างที่บอกครับหลายคนทราบแล้วแต่หลายคนไม่ทราบก็เยอะนั่นเองครับถือว่าเป็นการเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำไมเชลซีถึงไร้สปอนเซอร์คาดอกครับอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ได้สำหรับสปอนเซอร์ในฤดูกาลใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official และกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ